วันอาทิตย์สัปดาห์ที่ 5 เทศกาลมหาพรต บทอ่านจากหนังสือประกาศกเอเสเคียล องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า จงประกาศพระวาจาและบอกเขาว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสดังนี้ ดูสิ ประชากรของเราเอ๋ย เรากำลังจะเปิดหลุมฝังศพของท่าน และยกท่านขึ้นมาจากหลุมศพ นำท่านกลับมายังแผ่นดินอิสราเอล ประชากรของเราเอ๋ยท่านจะรู้ว่าเราเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อเราเปิดหลุมศพของท่าน และยกท่านขึ้นมาจากหลุมศพ เราจะให้จิตของเราเข้าไปในท่าน และท่านจะมีชีวิต เราจะให้ท่านตั้งหลักแหล่งในแผ่นดินของท่าน แล้วท่านจะรู้ว่าเราเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า เราได้พูดและได้ทำแล้ว องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัส บทอ่านจากจดหมายนบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวโรม พี่น้อง ผู้ที่ดำเนินชีวิตตามธรรมชาติ ไม่อาจเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าได้ ส่วนท่านทั้งหลาย ท่านไม่ดำเนินชีวิตตามธรรมชาติ แต่ดำเนินชีวิตตามพระจิตเจ้า เพราะพระจิตของพระเจ้าสถิตในตัวท่าน ถ้าผู้ใดไม่มีพระจิตของพระคริสตเจ้า ผู้นั้นก็ไม่เป็นของพระองค์ ถ้าพระคริสตเจ้าสถิตในท่านแล้ว แม้นร่างกายของท่านตายเพราะบาป จิตของท่านก็มีชีวิตเพราะความชอบธรรม และถ้าพระจิตของพระผู้ทรงบันดาลให้พระเยซูเจ้ากลับคืนพระชนมชีพจากบรรดาผู้ตายนั้น สถิตในท่าน พระผู้ทรงบันดาลให้พระคริสตเยซูทรงกลับคืนพระชนมชีพจากบรรดาผู้ตาย ก็จะทรงบันดาลให้ร่างกายที่ตายได้ของท่านกลับมีชีวิต เดชะพระจิตของพระองค์ ซึ่งสถิตในท่านด้วย บทอ่านจากพระวรสารนักบุญยอห์นบทที่ 11 ข้อ 3 ถึงข้อ 7 ข้อ 17 ข้อ 20 ถึงข้อ 27 ข้อ 33 ถึงข้อ 45 เวลานั้นน้องทั้งสองคนจึงส่งคนไปทูลพระเยซูเจ้าว่า พระเจ้าข้า คนที่พระองค์ทรงรักกำลังป่วย เมื่อพระเยซูเจ้าทรงทราบข่าวนี้ก็ตรัสว่า โรคนี้มิได้เกิดขึ้นเพื่อความตาย แต่เพื่อพระสิริรุ่งโรจน์ของพระเจ้า เพราะโรคนี้พระบุตรของพระเจ้าจะได้รับพระสิริรุ่งโรจน์ พระเยซูเจ้าทรงรักมาธากับน้องสาวและลาซารัส หลังจากทรงทราบว่า ลาซารัสกำลังป่วย พระองค์ยังทรงประทับอยู่ที่นั่นอีก2 วัน ต่อจากนั้นพระองค์ตรัสกับบรรดาศิษย์ว่า เรากลับไปแคว้นยูเดียกันเถิด เมื่อเสด็จมาถึง พระเยซูเจ้าทรงพบว่าลาซารัสถูกฝังในคูหามา4 วันแล้ว เมื่อมาธารู้ว่าพระเยซูเจ้ากำลังเสด็จมา นางก็ออกไปรับเสด็จ ส่วนมารียังคงนั่งอยู่ที่บ้าน มาธาทูลพระเยซูเจ้าว่า พระเจ้าข้า ถ้าพระองค์อยู่ที่นี่ พี่ชายของดิฉันคงไม่ตาย แต่บัดนี้ดิฉันรู้ดีว่า สิ่งที่พระองค์ทรงวอนขอจากพระเจ้า พระเจ้าจะประทานให้ พระเยซูเจ้าตรัสกับนางว่า พี่ชายของท่านจะกลับคืนชีพ มาธาทูลว่า ดิฉันรู้ว่าเขาจะกลับคืนชีพ เมื่อมนุษย์ทุกคนจะกลับคืนชีพในวันสุดท้าย พระเยซูเจ้าตรัสกับนางว่า เราเป็นการกลับคืนชีพและเป็นชีวิต ใครเชื่อในเราแม้นตายไปแล้ว ก็จะมีชีวิต และทุกคนที่มีชีวิตและเชื่อในเรา จะไม่มีวันตายเลย ท่านเชื่อเช่นนี้หรือ มาธาทูลตอบว่า เชื่อพระเจ้าข้า ดิฉันเชื่อว่า พระองค์เป็นพระคริสตเจ้า พระบุตรของพระเจ้า ที่จะต้องเสด็จมาในโลกนี้ พระองค์ทรงสะเทือนพระทัยและเศร้าโศกมาก ตรัสถามว่า ท่านฝังเขาไว้ที่ไหน เขาทูลว่า พระเจ้าข้า เชิญเสด็จมาทอดพระเนตรเถิด พระเยซูเจ้าทรงกันแสง ชาวยิวจึงพูดว่า ดูสิ พระองค์ทรงรักเขาเพียงไร แต่บางคนตั้งข้อสังเกตว่า พระองค์ทรงรักษาคนตาบอดได้ จะทำให้คนนี้ไม่ตายไม่ได้หรือ พระเยซูเจ้าทรงสะเทือนพระทัยอีก เสด็จถึงคูหาฝังศพ ซึ่งเป็นโพรงหิน มีหินแผ่นหนึ่งปิดอยู่ พระเยซูเจ้าตรัสว่า จงยกแผ่นหินออก มาธาน้องสาวของผู้ตายทูลว่า พระเจ้าข้า ศพมีกลิ่นแล้ว เพราะฝังมาถึง4 วัน พระเยซูเจ้าตรัสว่า เรามิได้บอกท่านหรือว่า ถ้าท่านมีความเชื่อ ท่านจะเห็นพระสิริรุ่งโรจน์ของพระเจ้า คนเหล่านั้นจึงยกแผ่นหินออก พระเยซูเจ้าทรงเงยพระพักตร์ขึ้นตรัสว่า ข้าแต่พระบิดาเจ้า ข้าพเจ้าขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงฟังคำของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าทราบดีว่า พระองค์ทรงฟังข้าพเจ้าเสมอ แต่ที่ข้าพเจ้ากล่าวเช่นนี้ ก็เพื่อประชาชนที่อยู่รอบข้าพเจ้า เขาจะได้เชื่อว่า พระองค์ทรงส่งข้าพเจ้ามา ตรัสดังนี้แล้ว พระองค์ทรงเปล่งพระสุรเสียงดังว่า ลาซารัสเอ๋ยจงออกมาเถิด ผู้ตายก็ออกมา มีผ้าพันมือพันเท้า และผ้าคลุมใบหน้าด้วย พระเยซูเจ้าตรัสว่า จงเอาผ้าออกและปล่อยให้เขาไปเถิด ชาวยิวหลายคนที่มาเยี่ยมมารี และเห็นสิ่งที่พระเยซูเจ้าทรงกระทำก็เชื่อในพระองค์